หลังตัดครับ หลังตัดเสร็จครับ ตัดไปพร้อมเจียไปพร้อม วิธีการเจียตอครับ มีหลายท่านอยากเห็นครับ เครื่องตัดหญ้านั่นแหละครับ เรียบเสมอไปเลยครับ ผมอยู่ไกลๆครับ ผมซูมเอา เดี๋ยวมันกระเด็น <laughs> อันตรายครับ นะครับ กำลังรถกำลังตัดอยู่ในแปลงนี้นะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว หลังบรรยากาศหลังฝนตกครับอาจมีน้ำแน่ ครับ รถจะตัดมาเรื่อย เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ารอยที่ตัดออกไปนะครับ เป็นจั่งใด รอยที่ตัดออกไปจะเป็นยังไง จะเกลี้ยงจะสะอาด ครับ อันนี้บ่ทันตัดครับนี่ฝั่งนี้ ถ้าต่อนี่ครับ นี่สองต่อนี่ครับ เสมอ ก็ถือว่าเกือบเสมอพื้นนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ดูดีกว่า โอ้ย กล้องสั่น มันก็ดี มันจะได้เสมอแบบนี่ครับ อันฝั่งขวาเห็นบ่ครับ ฝั่งขวานี่จะยาวสูงอยู่ หญ้าก็จะแตกขึ้นมาตามตา คอตานะครับ อันนี้เราพยายามบังคับให้หญ้าน่ะแตกต่ำที่สุดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าอธิบายง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าเราบ่ตัดออกให้มันเป็นเสมอพื้นจั่งซี้เนาะครับ ไอ้นี่ต้นที่มัน นี่สมมุติต้นที่สูงๆจั่งซี้เนาะ นี่ หญ้าก็จะเกิดมาหม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้นะครับ ก็จะเหี่ยวขึ้นมาเหี่ยวซื่อครับนี่ ครับ นี่ หญ้าก็จะเกิดมาบนคอที่มันตั้งอยู่นี่แหละครับ แล้วก็ทำให้หญ้าที่สูงขึ้นมาแล้วก็เหี่ยวล้มไปซื่อครับ เป็นลำบ่สมบูรณ์ ระหว่างที่เราเฮ็ดเสมอให้มันเจียพื้นเนี่ย เสมอพื้นเนี่ย หญ้าเพิ่นจะขึ้นมาจากข้างล่างเลยครับ จะขึ้นมาจากคอตาที่อยู่ใต้ดินนะครับ นี่ครับ ตาที่อยู่ใต้ดินแบบนี้ จะขึ้นมาสวยกว่ากันครับ ต้นสวยแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ก็เจียไปเรื่อย ส่วนรถว่าจะออกมาจากป่าได้ง่ายบ่ครับนี่ มันฝนตกครับ รถจอดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นรถบ่ แวบๆแวบๆอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ ที่หลังป่านี่แหละ หลังป่าหญ้านี่นะครับ อันนี้ก็พิจารณาแล้วก็ยังเอาไว้ต่ออยู่ครับ เพราะว่าหยัง เบิ่งจากตอแล้วก็ ถึงสีหญ้าบ่ต่างกันเด้ครับ สีหญ้าเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้แน่นหนาดีนะครับ ฝั่งนี้ ก็มีหญ้าหลายอยู่แต่ว่าเหลืองแต่ว่า บ่แข็งแรงบ่สวยงามก็บ่เป็นหยังครับเฮาอาศัยว่ามันมีตอหลาย มันอาจจะขาดการดูแลไปนิดนึงแหละครับนี่ ครับมีตอหลายอยู่ ก็ยังจะเอาไว้ที่เก่าครับ เก็บไว้เหมือนเดิม เนี่ยเบิ่งไกลๆเลยครับ ตอจากตอสูงๆก็สะอาดลงครับ สั้นลง ต้องหันหน้าไปไกลครับ หันกล้องให้พี่น้องมือแล้วหันหน้านี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปที่ละ นี่ครับรถอยู่นี่ครับรถมาแล้ว นี่ ตัดได้ปกติครับ เห็นแต่ปองพี่น้อง ขึ้นไม่แล้ว แตกแล้ว ครับผู้เจียต่อกระเจียไปครับ พอเจียต่อเรียบร้อยก็จะเคี้ยวแบบนั้นครับข้างนั้น นี่ครับขึ้นมาไหมครับ โอ้ยกล้องกันเลยพร้อมจะใส่ปุ๋ย จังหวะโค้งครับ เข้าโค้ง หญ้ากายรถนิดนึง แต่ว่าหญ้าก็จะบ่เป็นเสมอนะครับ อายุประมาณนี้ครับ การจัดการนะครับ การจัดการแปลงหญ้า สำคัญก็คือเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากบริหารจัดการการตัดเรียบร้อยปุ๊บ ก็ต้องมาบริหารจัดการของการทำเจียตอนี่ละ เจียตอเสร็จกับโรตารี่เข้าปั่นครับ หรือบางเจ้าเพิ่นก็บ่ใช้โรตารี่ครับ เพราะว่ารถไถเนี่ยเพิ่นมีเพียบพร้อมนะครับ เพิ่นมีคันที่สูง อย่างเช่นคันบ่โรตารี่ ผมก็บ่สามารถที่ใช้คันนี้เข้าได้เด้ครับ เพราะว่าหยัง อีกประมาณ 5 มื้อ 10 มื้อ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ หญ้ามันสูง มันสูงเสมอรถเลยไหมครับ มันบ่สามารถสิเอารถคันนี้เข้าจัดการได้ มันต้องใช้คันใหญ่นะครับ มันต้องใช้คันใหญ่ที่ล้อมันสูงท่วมหญ้าครับ แต่ว่ารถคันใหญ่ก็ติดปัญหา ก็ต้องใช้บริหารจัดการอยู่ในฟาร์มนะครับ มันก็เลยสิแก้ปัญหาโดยการหนึ่งน่ะ เอาโรตารี่เข้ามาปั่นเลย ปั่นในร่องนี่ครับ ปั่นในร่องที่เป็นร่องหญ้านี่ ในร่องให้หญ้ามันตายครับ แล้วก็ใช้รถคันใหญ่ที่สามารถเข้าจัดการเอารถ เอาริปเปอร์เข้าพรวนดินได้ เข้าพรวนเลยครับ จะได้ง่าย เพราะว่ารถเฮามีจำกัด รถคันนี้ก็ต้องไปตัดหญ้าตักอาหารในช่วงบ่าย 3 ครับนี่ ครับ นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือบ่ได้ให้ ตอนเช้านี่คันนี้ต้องไปตัดหญ้าครับ ก็บ่ได้ตัดหญ้า ตัดหญ้าที่เป็นหญ้าขนให้งัวเนื้อกินนะครับ ก็หยุดตัดไปแล้ว นี่ครับ เห็นปะ สะอาดเลยนะครับ คือพอเฮาปั่นลงแม่นบ่ คันว่าง่ายๆ เห็นทางนี้ครับ พอเฮาปั่นลงเรียบร้อยปุ๊บ เฮาก็จะเอาโรตารี่เข้ามาพรวน นี่ครับ โรตารี่เข้าพรวน จัดการเศษ นี่ครับ เป็นปุ๋ยไปนำก้นกันเลยครับนี่ เศษหญ้าพวกนี้ ครับ โอ้ สวยงามครับ โอเค ทั้งตัดทั้งเจียครับ ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ สวัสดีครับ